ครูก็นึกว่าอยู่มสอง นึกว่าเธอเป็นมสาม ครูหลงแล้วนั่น
อืม ผมก็หลง มีคนพ่อบอกว่าผมเป็นมหกอยู่นะ
เอ๊ะ แต่ว่าดูในรูปเธอตัวโตเท่าพ่อแล้วนะ
ครับ
เห็นรูปที่ว่าพ่อกอด
<coughs>
โอบไหล่เลยที่ว่าถอดเสื้อเนี่ย เธอตัวโตเท่าพ่อแล้วนะ
โตกว่าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นะ
โตกว่าไอ้ตังแล้วเนี่ย
ใช่ เมื่อก่อนตัวนิดเดียว
กินนมเหมือนพ่อ
กินนมเยอะไหม
พ่อกินนมเยอะฮะ กูไม่มีน้ำยาหล่อลื่นแล้วครู มันหนืดผม
มันเหนื่อยเนาะผมมัน เหนียวแล้ววันเสาร์อาทิตย์เธอก็ไม่อยู่เธอไม่รู้ไปไหน
ไหนครับอ๋อ
อ๋อไปเอดไปเอดเป็นเอดใช่
ครับ ครับ
มึงเป็นเอดใช่แล้วล่ะ เขาก็เลยไปอบรมเรื่องเอดเขาเขาจะคัดเฉพาะเด็กที่เป็นเอด กูรู้อยู่
เนี่ยพ่อเขาก็จะดูดูครูอย่างนี้แหละครู
แล้วพ่อก็รู้จักกูอยู่อ่ะ
ก็ผมบอกให้พ่อดูเพราะว่าครูมักจะไลฟ์สดเกี่ยวกับผมเป็นผมกับแบงค์ส่วนใหญ่ไง
เหรอ พ่อรู้จักครูอยู่ใช่ไหม
รู้รู้อยู่ฮะ
บอกบอกบอกครูนะว่าเฟซพ่อมันชื่ออะไรจะได้ไปครูจะขอไปเป็นเพื่อนเพื่อนนะ
สุชาติครับสุชาติบางสิงห์
ทำไมทำไมไม่หวัดมาก
ไม่ครับไม่เขาหมายถึงเขาอยู่แถวบางสิงห์สุตำบลสุขุมไทย
อ๋อ
ซอยบางสิงห์ฮะ
วันนี้ จำได้ไหม มันขึ้นยังไงนะ โอ้ยนอนนะ
ลืมแล้วครับ
เดี๋ยวโดน
<laughs> ผม ผมเล่นกับเพื่อนจนลืมนะครับ
อุตส่าห์ยกเครื่องไปแล้วยกไปทำไมวะ
<laughs>
ยกไปแล้วก็ไม่ซ้อมหรือซ้อมแล้วได้แล้วก็ลืมอีกแล้ว
ครับ
พอไม่ได้เล่นก็จะลืมได้นักดนตรีมันเป็นอย่างนี้แหละ
นานๆก็ต้องลืม
เอาแล้ววันนี้จะเล่นอะไรให้ครูฟัง
เล่น
บอกครับเถียงอีกแล้วเหรอ เพลง หาไหนเด้
อืมก็หาอยู่ฮะ
แต่ยังไงต้องเล่นโอ้น้อยครูฟังก่อนนะ
โอ้ยหนอ
กลับไปนี่แม่เห็นผม สั้นผมหล่อแล้วแม่จะรู้ไหมว่าครูเป็นคนตัดให้
แม่เขาก็รู้อยู่แล้วครับเพราะแม่ไม่ได้เสียเงิน
ไม่
อ่ะยังดูอยู่เลยฮะ
คุณครูคนอื่นก็เยอะตั้งแยะตั้งแยะเขาจะรู้ได้ไงคุณครูเป็นคนตัด
เพราะเพราะ เพราะแม่เขาก็รู้ว่าครูตัดประจำไง
ได้
เขาก็จะเดาครูติดไว้ก่อนเลย
อืมมีเดาอีก
ครูเพลไม่ค่อยได้ตัด
บอกแบงค์มาไหมวันนี้เนี่ย
มาครับมาผมนี่เลยผมก็มา
บอกมันนะคุณจะหาเพลงใหม่มันออกไปหน้าเสาธง อีกอยู่เลย
วันนี้หยุดหยุดยาวเลย
พรุ่งนี้วันหนึ่งยาวเลยแล้ว วันเดียว
<laughs> โอ้ยวันวันก่อนผมไม่ได้หัดหยุดแทนที่จะเอาวันพรุ่งนี้มาต่อวันศุกร์โอ้ย
อืม ตอบทำไม
เราไปต่อวันศุกร์ก็เลยหยุดสี่วันเลย
อื เริ่มอู้ละเริ่มอยากอู้แล้วมึง
เดี๋ยววันนี้พาเพื่อน
ไม่ขยันเหมือนเดิมแล้วเริ่มอู้แล้วตั้งแต่เป็นหนุ่มเริ่มอู้
<laughs> เดี๋ยววันนี้น้องก็จะพาเพื่อนมันไปนอนบ้านบ้านผมอีก
ใคร
แรงอ่ะ
ใครพาใครไป
อ๋อพาเพื่อนต่างโรงเรียนเลย นอนอยู่ประจำไม่ใช่ไม่ใช่
บักเอิร์ธบักเอิร์ธ บักเอิร์ธมาแข้งเห็นอยู่
ไอ้อา
เออบักอามมาแข้ง
อาร์ม นั่นแหละ
ที่มันมาซ้อมเพลงกับมัน มันมาด้วยกันบักอามรุ่นรุ่นบักวีโก้นี่แหละ
นั่นแหละ
รุ่นรุ่นมันนี่แหละ
รู้จักวิโก้รู้จักกันน่ะนั่นแหละ
อามมันนิสัยดีเด้
ครับ
มันมา โคบโลดนิสัยดีบักอามนิสัยดีกูไปเฟซมันละ
แล้วก็จะพามันนอนบ้านอีกแล้ว
ตอนแรกว่าจะเอาไอ้ แบงค์มาซ้อมคนเดียวบักอามอยากมาด้วยมาเรียนอยู่ตอนวันที่เธอไป
เอ็ด
เอดนั่นแหละเพราะว่าเธอเป็นเอดกูรู้อยู่
<laughs>
นั่นแหละมันก็มาด้วยมันอยากมามันเห็นแบงค์ไปไหน มันก็ไปด้วย เพื่อนสนิทกันเพื่อนรักกัน มันรู้จักบักวีโก้ด้วย
อ่ามันก็ย้ายไปแล้วทำความรู้จักกันนั่นแหละ
ไม่ใช่มันอยู่ห้องบักวีโก้ป่ะเนาะ
อยู่ห้องเดียวกันนั่นแหละฮะ
เหรอ
เห็นแชทกันอยู่ ห้องเดียวกันแถมไม่สนิทกันด้วย
เหรอ เฮ้ยมือกองหยุดก่อน ใครใคร อืม
อ่ะ
ถ้ามันหยุดแล้วมันจะเป็นแบบนี้แหละ ยังไม่ข้างหลังเสร็จก็ซอยข้างหน้าถ้ากันก็เสร็จแล้ว ไม่ยากข้างหน้าเอาไว้ ตอนเย็นต้องสระผมด้วยนะ ไม่ฉะนั้นแล้วหมอนเธอจะเต็มไปด้วยผม
อืม นอนผมนะครู
อืมเพราะว่ามันจะออกมาจากผมที่มันตัดใหม่ๆ
ผมสระสระ ตัดครูทีไรสระโอ้ยสระเป็นชั่วโมงยังไม่ออกยังไม่หมดเลย
ใช่
สระต่อพรุ่งนี้ยังไม่หมดเลย
ตาอะไรสองวันบ้า
สระสองวันยังไม่หมดเลย
มัวละมัวละมัวละไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไปนั่งตากแดดปัดผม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 อะไร
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ผมมันผมผมมันเยอะ เออ มันดูดมันดูดเยอะมากเลยครู
ดี
เอา
ดีมากกูเห็นมึงเจ็บแล้วกูชอบใจเลยล่ะ
ครูปัดออกหน่อยก็ได้นะครู
อยาก อยากแกล้งมึงไหมมันจะได้ดูดดูมันจะได้แกล้งมึง
<laughs>
มึงเจ็บกูจะดีใจมากเลย กูชอบแกล้งมึง
เอ๊ะที่ที่ปทุมผม พ่อผมเขาก็ตัดผมเป็นนี่
ใคร
พ่อผม เพราะว่า
แล้วไปถ่ายกับพ่อตอนไหนรูปที่ถอดเสื้อเนี่ย
ตอนปิดเทอมนั่นแหละครับ
ไอ้แบงค์ไปไหม
แบงก์ก็ไปตอนประมาณยี่สิบค่อยไป ผมไปตอนสิบเอ็ดสิบสองนะ
เหรอ
ตอนนั้นชุมชน
ไปทุกปีหรือเปล่าล่ะ
ไปทุกปีฮะ ทุกปีแหละฮะแต่ว่าพ่อเพิ่งเพิ่งออกมาปีปีนี้นี่
เหรอ ไอ้แบงค์ไปไหม
แบงก์ก็ไป
ไอ้แบงค์มันไม่ใช่คนอุดร
มันก็เกิดอุทุมนะครับแต่ว่ามันมัน มัน
แล้วโตที่ไหนอ่ะ
ก็โตที่ปทุมนี่แหละครับ โตพร้อมผมนี่แหละไปก็ไปพร้อมผม
เธอมันโตที่อุดรไม่ใช่เหรอ
ก็อุดรเริ่มจะเยอะกว่านะฮะตอนนี้แต่ว่าที่นู่นเยอะกว่าอยู่นู่นเกิดมา
อืม
เกิดมาก็อยู่นู่นก็มาเยี่ยมยายที่นี่บ้าง
อืม ว่างๆก็มาเยี่ยมเพื่อนหน่อย
มาเละ เออ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรหรอกครับ
รอบนี้ ไม่อยู่นะ เข้าแถวแป๊บนึง
เดี๋ยวแชร์กันเลย
เมื่อเช้าทำไมกูอบรมนักเรียนกูไม่เห็นไอ้แบงค์
ฮะ
ไม่เห็นมันได้หรอ
มันอยู่มหนึ่ง
หรือมันไม่มาเข้าแถววะ
มันมาพร้อมผมนี่แหละเข้าแถวไหน แล้วครูเห็นผมไหม
เอาเข้าแล้วกูต้องเห็นมันดิ
ก็มา
แล้วมันไปยืนอยู่ตรงไหน
ด้านหน้าผมด้านหน้าด้านหลังเอออ่ะอ่ะอ่ะผมผม ด้านหน้าด้านหน้า
เออไม่เอาออกแล้วนะกูซ้อมห้องบอก
แหม
เฮ้ยกูรับปากแล้ว มึงไม่เชื่อคุณจะเชื่อใครวะเชื่อใคร ตอบมา
เจอครูครับ
เดี๋ยว ไม่เชื่อกูจะเชื่อใคร
เชฟตลอด
อย่าออกมานะอย่าออกมานะ
ผมผมไม่ยาวใช่ไหมครับ
ไอ้ปอ
ผมไม่ยาวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตอนตายต่อไป
ครูครับผมผมไม่ยาวใช่ไหมครับ
อย่าเอาดิรายต่อไปกูบอก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมาตัดร้าน
อย่าแสดงนะอย่าแสดงนะ
ผมยอมเสียเงินครับ
ไอ้ปอ มึงอย่านะ
อันวอนนะครูอย่าโดนตัดผม เดินออกมายั่วผมนะนี่
การจะเสร็จแล้ว แต่พี่มันจะค่อยไปล้างผมในห้องนั้นเสร็จแล้วทาแป้ง ข้างหน้าเมียอ่อนเชื่อครู มึงเชื่อใคร
เชื่อครูครับ
ไม่เชื่อมึงตัดผมมึงโกนนะ
อะไรคือโกนครับ
ครู กระบะมึงจะกระบะ
<laughs>
สอบมาตั้งแต่ มันตัวเล็กๆสอง
ปสาม ปสามไอ้ยังปสอง
เออ ห้องครูหวีกูจำได้อยู่
ห้องผมห้องคุณสุนทรี คุณสุนทรีเล็ก
ก็นั่นแหละอ๋อคุณตรีบอก
ครับปสามแบงค์ปสอง
เขาไม่ใช่ห้องครูยิมาทรบอก
นะแบงค์ ส่วนใหญ่คนมักจะจำไอ้แบงค์นั่นแหละ
อย่าออกมา ให้เสร็จแล้ว
ที่นี่เขารู้จักแบงค์ส่วนใหญ่แต่ที่โน่นรู้จักผมเป็นส่วนใหญ่
นะ
ฮะ
แสดงว่ามึงเป็นคนทั่วเลยเพราะเราก็รู้จักเลย ใช่ไหมมึงเป็นคนสถุนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ถูกต้องหรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ ผมผมตัวใหญ่สุดไง
ไม่ใช่สถุนเหรอ กูรู้มึงเป็นคนสถุน เดี๋ยวลูกเดียว
นั่นน่ะพ่อเขาดูแล้วมั้งน่ะ
เหรอ พ่อเขาดูป่ะ
เห็น เห็น
ก็รู้ได้ไงไม่เห็นมีใคร
คนดู เห็นเห็นคนดูหนึ่งใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยว คุณนับหนึ่งถึงสิบเซต
คนดูหนึ่งอ่ะครูบอกเข้าไปดูดิ
ตาดีดีนึงนะ
ใช่เปล่าไม่รู้
หนึ่ง มึงอย่าพูดมากกูเอาผมข้างหน้ามึงออกเลยเซฟ พูดมากนะพูดมากไหม
ไม่ครับ อะไรอะ
ผมข้างหน้ามึงออกเลย
สำเร็จสำเร็จเวชกามา
ใครอ่ะ
เอา
อ๋อเอาที่คุณของครูญาติครู อ๋อครูเอง สอง สาม
เขาถามว่าอะไร
เธออย่านับให้ครูนับเอง
เขาถามว่าอะไรครู
สี่มาเลย ห้า หกครับ ก็บอกว่า เลือก
เดี๋ยวขั้นต่อไป
หมดหมดขั้นต่อไปก่อนครูสอนมสองอยู่ว่างี้ได้ เออเออเออครูสอนมสองอยู่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบเจ็ด ถอดถุงเท้าออกแล้วไป ล้างห้องน้ำแล้ว เฮ้ยจะก้มทำไมวะ
หน้าตาคือครูแท้
เฮ้ย
ไอ้น้องหน้าตาคือครูแท้ ผมบอก
อย่าเพิ่งลุกเอาผมออกจาก ข้างหลังก่อน เอา โอ้หล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้ว